สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะทุกคน ลัดเห็นในเฟซบุ๊กอยู่เมืองจำพร แก้งกอกพู้นแหละทุกคน เห็นเขาเจ้าลงเฟซบุ๊กว่ามีงานบุญบั้งไฟ และก็งานบุญผะเหวดเนาะทุกคน เดี๋ยวลัดสิไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมเนาะทุกคน แต่ว่าพี่น้อง FC ที่บ่ฮู้เนาะทุกคนว่างานบุญบั้งไฟคือหยังเนาะ อาจสิมีผู้บ่ฮู้นะ บางทีก็อาจสิมีผู้ฮู้กว่าเฮาก็มีเนาะ แต่ลัดก็สิเล่าให้ฟังหน่อยนึงเนาะทุกคน บุญบั้งไฟก็เป็นงานบุญประเพณีแต่พ่อแต่แม่พู้นแหล้วพี่น้อง สืบทอดกันมาเรื่อยๆ เนาะ ก็คือแบบว่าเพิ่นเล่าสู่เฮาฟังเนาะแต่ยังน้อยเนาะทุกคน บุญบั้งไฟก็คือแบบว่าเฮาจูดบั้งไฟนะ ขอฝนจากพญาแถน ขอฝนนำพญาแถนนะทุกคน เฮาก็บ่ฮู้ว่าพญาแถนเป็นไผเนาะ ฮู้แต่ว่าเฮาจูดบั้งไฟถวายนั่นแหละ ถวายเพิ่นนะพี่น้อง เพื่อขอฝนให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล บ่ให้มันแห้งแล้งหั้นนะ แล้วเขาเจ้าสิจัดงานบุญบั้งไฟทุกปี ส่วนหลายยามเดือน 6 เนาะทุกคน แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าจัดงานบุญผะเหวดนำ ก็เลยแบบจูดบั้งไฟนำทุกคน บั้งไฟก็สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เพราะว่าปกติบั้งไฟนะถ้ามีใหญ่คือบั้งไฟล้าน บั้งไฟแสนเนาะทุกคน แต่ว่าลัดบ่ฮู้ว่าบั้งไฟหมื่น บั้งไฟพันมีหรือบ่เนาะ ก่อนที่ว่าเขาเจ้าสิจูดก็คือแบบแห่อ้อมบ้านเนาะ แห่ไปตามอันหมู่บ้านที่ว่าเฮาจัดงานเนาะทุกคน แห่อ้อมบ้านหั้นนะ ก็มีแบบม่วนซื่นโฮแซว แล้วก็เวลาจูดบั้งไฟเนาะทุกคน ถ้าจูดแล้วมันแตกหรือว่ามันบ่ขึ้นนะพี่น้อง ชาวบ้านเขาเจ้าก็มีความเชื่อว่าฟ้าฝนมันสิตกบ่ถูกต้องตามฤดูกาลนะ คือแบบฝนมันบ่ดีนะทุกคน แล้วก็เขาเจ้าก็สิโจมกันลงขี้ตม หรือว่าลงไปอันเฮ็ดโทษนะพี่น้อง จูดบั้งไฟบ่ขึ้นอิหยังแบบนี้นะ มื้ออื่นนะทุกคนจั่งพ้อกัน มื้อนี้คือแบบตื่นเต้นก่อน เตรียมตัวก่อน ไป เดี๋ยว
เด็กน้อยว่าก่อนทุกคน สบายดี มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านแก้งกอกดง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตทุกคน เป็นงานบุญผะเหวด
บุญผะเหวด
แล้วก็บุญบั้งไฟ มีแบบสองบุญเลยทุกคน
สองบุญ สองมื้อ
สองมื้อบ่
แม่น
มื้อนี้เฮาก็แบบถือว่าโชคดีแล้วทุกคน ถือว่าโชคดีหรือโชคหยังก็บ่ฮู้เนาะ ว่าได้มางานบุญ เฮาก็ตื่นเต้นทุกคน
งานใหญ่
งานใหญ่ แต่ที่สำคัญคือเฮาต้องใส่ผ้าปิดปากเนาะทุกคน ย้านโควิดเนาะ แล้วก็จับกล้องเองบัดนี้ มากับสาวพร สาวแป บ่าวเกาะ บ่าวต้นเนาะทุกคน แล้วก็น้องๆ สบายดีดู สบายดีกล้องดู โอ้ เก่ง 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 จักได้หมู่มาได้ใช้มาฮอดแล้วมีหมู่ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ ลัดก็สิได้เก็บบรรยากาศงานบุญบั้งไฟกับบุญผะเหวดให้พี่น้องเบิ่งเนาะทุกคน ว่ามันเป็นแนวใดเนาะ เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเลย ลัดเป็นคนที่ว่าย้านบั้งไฟ ปกติคือแบบเฮาย้านบั้งไฟอยู่ทุกคน แบบบ่ฮู้นะว่ามันเป็นแบบใด ผะเหวดเขาแห่แล้วบ่ลอย
แห่แล้ว
แห่แล้ว แล้วเขาอันที่ได้จูดบั้งไฟซื่อๆ บ่ ເຂົາແຫ່ແຕ່ຈັກໂມງພະເວດນະ? ແຫ່ແຕ່ 10 ໂມງພຸ້ນ. ເຂົາແຫ່ໄປໃສລະ? ແຫ່ໄປປ່າພຸ້ນ ຫຼືວ່າແຫ່ເຂົ້າວັດ? ແຫ່ອ້ອມບ້ານ. ຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າແຫ່ບັ້ງໄຟບໍ່ ຫຼືວ່າແຫ່ຫຍັງ?
ເຂົາແຫ່ບັ້ງໄຟບັດນີ້.
ເຂົາແຫ່ບັ້ງໄຟບໍ່ບັດນີ້? ຖາມນ້ອງໆເອົາທຸກຄົນ. <laughs> ຂອບໃຈເດີລອຍ. ເສື້ອນະ ເຂົ້າກັບອາກາດ ອາກາດມັນຮ້ອນທຸກຄົນ. ຮ້ອນ ມື້ນີ້ຝົນບໍ່ຕົກດອກ ເຮົາຄິດວ່ານະ. ດຽວໄປກິນເຂົ້າກ່ອນປະ ລັດເລີ່ມຫິວເຂົ້າແລ້ວ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍປະມານບ່າຍໂມງ ເຂົາວ່າບັ້ງໄຟເຂົາຊິຈູດປະມານບ່າຍ 2 ບ່າຍ 3 ນີ້ແຫຼະ ລັດກໍບໍ່ແນ່ໃຈຄືກັນ. ຖ້າແບບລັດບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍ ກໍລັດຊິໃຫ້ສາວແປເຂົາໄປຖ່າຍເນາະ ເພາະລັດຢ້ານ ຄົນຢ້ານ ຢ້ານຈົນສັ່ນເລີຍແຫຼະ.
ເດ້ ຜູ້ລ້າງບັ້ງໄຟ. ບັ້ງໄຟຕົວນີ້ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ໄດ໋ນີ້.
ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່.
ປະມານ 4,500 ປາດ ມີລາຍຊື່ ເອີ ເດ້ ລາຍຊື່ ອັນນັ້ນເປັນລາຍຊື່ຜູ້ຊື້ ບໍ່ແມ່ນຂະໜົມເນາະທຸກຄົນ ຮຽນເລີຍນະ ເຂົາຂຽນໃສ່ກະດາດດ້ານໃນເດ້ ໄດ້ອະ. ບັ້ງລະ 4,500 4,500 ບາດ ແຕ່ວ່າຄົນໃນໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າຊື້ເອງເດ້ ບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງດອກເຂົາ. ຈັກແມ່ນອີ່ຫຍັງ ຢ້ານບັ້ງໄຟ ຢາກມາເບິ່ງບັ້ງໄຟ. ເອີ ອະໄລເດັກນ້ອຍຂຶ້ນ ອັນຕະລາຍ.
ເດັກນ້ອຍຂຶ້ນທຸກຄົນ.
ເດັກນ້ອຍກໍຂຶ້ນ.
ອະໄລເດັກນ້ອຍຂຶ້ນ.
ໃຜໄດ້ຈູດແລ້ວທຸກຄົນ ກະສອດໄຟເອົາເນາະ ກະສອດໄຟເອົາ. ບັ້ງໄຟຕົກລົງໃດນະ ບັ້ງໄຟນ້ອຍບໍ່ ເຂົາຊິຈູດບັ້ງໄຟໃຫຍ່ ແມ່ເຂົາຊິຈູດແລ້ວ ລຸ້ນນຳກັນ ຍັງຢູ່. ໂອ້ ເອົາເບຍລ້າງກ່ອນ ເຂົາເອົາເບຍລ້າງເນາະ ເອົາເບຍລ້າງກ່ອນ ເຂົາເຮັດ ເອີ ເອົານ້ຳໃສ່ກ່ອນນະ. ເອີ ບັ້ງນ້ອຍ ບັ້ງໃຫຍ່ ຍັງແຕ່ບັ້ງໃຫຍ່ ບັ້ງໃຫຍ່ບັດນີ້. ມາລຸ້ນນຳກັນ ບັ້ງໃຫຍ່ຊິຂຶ້ນຫຼືບໍ່? ຂຶ້ນງາມໄປເລີຍ. ຂຶ້ນແລ້ວ. ນົກຫັ້ນນະ
ນົກຄືແມງໄມ້ອັນນີ້.
ຄວັນນີ້ແຫຼະ ຄວັນຊິເຮົານີ້ ເຕັມໄປເລີຍເດ້. ບັ້ງນ້ອຍຂຶ້ນອີກແລ້ວທຸກຄົນ.
ມັນ
ເອີ ມັນແນ່ນອນ ລາວບໍ່ລົງດອກ.
ຂຶ້ນສູງເລີຍ ຄວັນ. ເອົາຖີບກັນລົງນະ. ກໍດຽວເປັນຫຍັງ ກໍດຽວບັ້ງໄຟແຕກ. ເຂົາຖີບກັນລົງນ້ຳ ດຶງກັນລົງອີກແລ້ວ. ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າ. ປຽກ ປຽກກັນສອງຄົນເລີຍ. ສົ້ງລະເປື້ອນເບິດ ສົ້ງລະເปื້ອນເບິດ.
ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ຫາຍແລ້ວ.
ຂຶ້ນສູງງາມອີ່ຫຼີ. ຄົນຫຼາຍຂະໜາດເນາະ. ແບບວ່າເຂົາບໍ່ເຄີຍຈູດບັ້ງໄຟນະ ເຂົາຄືຊິແບບວ່າ ຖາມວ່າຊິນບໍ່ ກະຊິນຢູ່ແປະ ບໍ່ເຖິງຂະໜາດວ່າຊິນດອກເຮົາອະ ແຕ່ກໍຕ້ອງລະວັງແຫຼະ ເຊບຕົວເອງເນາະ. ຄືແບບວ່າເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າມາຢູ່ໃນໃກ້ໆນະ ຢ້ານມັນຕົກແຕກ ຢ້ານມັນແຕກນະ ຢ້ານມັນຕົກແຕກ. ຄົນຢູ່ທາງໜ້າບ່ອນເຂົາຈູດບັ້ງໄຟ ເຂົາເຈົ້າມີແຕ່ມາເບິ່ງບັ້ງໄຟ ບັ້ງໄຟເຂົາຈູດແລ້ວເຂົາກໍເມືອ ແຕ່ວ່າບັ້ງໄຟນະມັນຫຼາຍບັ້ງ ຫຼາຍບັ້ງ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີບັ້ງໃຫຍ່ ມີແຕ່ບັ້ງແບບສ່ຳຫາມໆນະ ບໍ່ແມ່ນບັ້ງໃຫຍ່. ທີ່ສຸດກໍຄືຜູ້ບ່າວສາວພອນລະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຟ້ອນດອງດອງດອງຜູ້ດຽວ <laughs> ມ່ວນອີ່ຫຼີ ຟ້ອນແບບດີ້ນ ດີ້ນສັກດີ້ນຄໍເລີຍ ແບບ ໂອ້ ລາວເຮັດຄັກອີ່ຫຼີ ລາວຈັດເຕັມເລີຍ. ໂລກນີ້ມີແຕ່ລາວຜູ້ດຽວຫັ້ນນະ ຄືແບບມ່ວນແຕ່ຜູ້ດຽວ ກໍຫັ້ນຢ້ານບັ້ງໄຟນະ ເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ຢ້ານ ແຕ່ວ່າໜ້າຊິແມ່ນແຕ່ລັດຢ້ານຜູ້ດຽວເນາະທຸກຄົນ. ຄືແບບວ່າລັດເຄີຍໄປງານບຸນບັ້ງໄຟຕັ້ງແຕ່ມາແຕ່ກຸງເທບນະ ເຄີຍໄປສອງງານເນາະ ງານທີສອງ ແຕ່ວ່າປີນີ້ນະເຄີຍໄປແລ້ວກໍປະມານສາມງານແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າໄປບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບແຕ່ງານນີ້ທຸກຄົນ ຄືວ່າມັນເປັນມີບັ້ງໄຟຫຼາຍຫັ້ນນະ. ບັ້ງໄຟໝື່ນບໍ່? ມາຖາມເຂົາຢູ່
ບັ້ງໄຟໝື່ນ ບັ້ງໄຟແສນ.
ບໍ່ໄດ້ຖາມ ມັນສຽງດັງທາງໃນ ມາຖ່າຍຢູ່ນອກ.
ບໍ່ຮອດ ຄັນບັ້ງໄຟແສນ.
ໂອ້ ມົດນ້ຳແດງອອກເບິ່ງ
ສ່ຳປະມານ
ສ່ຳບັ້ງໄຟໝື່ນເນາະ ບັ້ງໄຟແສນນະໃຫຍ່ກວ່ານີ້ບໍ່? ສ່ຳຂາ
ມັນສູງດັງ
ຈົນສັ່ນບໍ່? ສາວແປເຄີຍໄປຕະຫຼອດ ແຕ່ກີ້ບ້ານເຮົາກໍເອົາບຸນບັ້ງໄຟນະແປເນາະ.
ມັນສັ່ນແຮງໃດ ສັ່ນແບບ
ບໍ່ແມ່ນຊ້ຳບໍ່ລຳກົງໄມ້ ເອົາລົດແມັກໂຄມາ
ໄຟລ້ານເອົາ
ໄຟລ້ານລີນີ້ ບ້ານໄດ້ຈຸດ ຢູ່ໄທນະຫຼາຍເດ້ເນາະ ບັ້ງໄຟ ບຸນບັ້ງໄຟອັນຈັງຫວັດຮ້ອຍເອັດ
ຍະໂສ
ຍະໂສບໍ່? ເອີ ບັ້ງໄຟຍະໂສ
ຫຍັງເກາະ ບັ້ງໄຟລ້ານນະທີ່ນີ້
ເອີ ໃຫຍ່ ແຕ່ຢາກໄປເບິ່ງເນາະ.
ມັນສຽງເພງສຽງຫຍັງມັນດັງ ມັນກໍເລີຍບໍ່ດັງແຮງເລີຍເນາະ.
ຢູ່ອັນພຸ້ນກໍດັງຄືກັນ ແຕ່ມັນບັ້ງໄຟໃຫຍ່ນະ ມັນຊິດັງແບບດິນແບບສະເທືອນ.
โอ้โห เด็กน้อย มาทางหน้าก็บ่ได้เงียบ มันคนหลายนะทุกคน นั่งแต่อยู่วันบั้งไฟเสียงดังดังอีหลี
เขาเปิดตู้ดังเนาะ
เดี๋ยวเขาเบิ่งข้างในงานเนาะทุกคน เขาเจ้าขายเครื่องขายอยู่ หาเสียเงินปะ
ใหญ่เด้
วัดใหญ่เด้ วัด แต่ว่าทางในงานคือเงียบแท้บ่ เขาเจ้าเอามากินอยู่นอกเบิดเนาะ
เขาเฮ็ดงานอยู่นอก
มันมีแต่ฮ้านเดียวนี่แหละ บักหุ่ง เด้ แข่งกันหน่อย แข่งสุดละ ไปงานใด แบบนี้นะ เอ๊ะ สาว ยิงแม่ค้านะ มันคมอยู่แบบ เดี๋ยวจะแปลปลาหมากหุ่งก่อนทุกคน อันนี้นะคือแบบว่า อิหยังเนี่ย ตุ๊กตานี่นะ สิเป็น 50,000 บ่จัก งามดี
อยากได้ ไฟสิแตกหลาย
มันบ่แตก มันคือว่าบ่ติดเลย ต้องลูกแตก แม่ค้าไล่ย้อนหลังผู้ใด แตกเลยทุกคน ปกตินะสาวแปรน่ะไปฮ้านหมากหุ่งฮ้านใด จนเขาเจ้าสิไล่เมือ อันนี้มันบ่แตก เป็นนำคนบ่หลายนะทุกคน โทษคน ปะ มันบ่ได้
งอน
แม่ค้า แม่ค้าย้านกล้อง
มันเดินทางมาไกล
มันเดินทางมาไกล เวลารถตกขุมแล้วมันเครียด มันก็เลยเละเบิด
เดินทางไกล
จะมาแต่บ้านใดบ่ จะมาแต่บ้านใด
ก็อยู่บ้านนี่แหละ มาขาย
เออ เฮานี่เขาสิถามว่ามาแต่บ้านใด ไปถามเขาเจ้าว่ามาแต่บ้านใด บ้านอาจารย์ ลาวอุดมไซ อยู่สองบ้าน เมจิ นมเมจิ เอาบ่ บ่เอา แล้วแต่ต้นแหละ แล้วแต่คนวัดทางพี่ เงียบว่าในวัด วัดน่ะเงียบคักอีหลี ตอนแรกเขาเจ้าแห่พระเวสทุกคน เฮาน่ะมาบ่ทันเขาแห่พระเวส งามเนาะวัดบ้านเขา ก็ทุ่งนาบรรยากาศงามเลย ทางพุ้นเป็นหนองบัวเนาะ บัวกินหมาก มันอยู่ใกล้กับอันเมืองชลบุรีทุกคน เมืองชล เมืองจำพรกับเมืองชลอยู่ใกล้กัน ทางพุ้นสิเป็นทางไปเมืองชล ทางบ่อนเฮาเห็น แล้วบ่อนนั้นมันสิเป็นเซติล่ะ เซเวลานั้นน่ะน้ำท่วมเซยทางนี้นะ แม่นบ่ว่าน้ำท่วม เวลาฝนตกแฮงท่วมจุน้ำแถวนี้นะ ท่วมอยู่ เออ ท่วมเนาะ เขาแห่แต่ตอนจักโมงตอนพระเวสนะ
จักแล้ว เฮาก็หากะมา
เออ เฮามาบ่ทันเนาะ เวลาอยู่ใกล้คนงาน ฮะ
แห่แต่ 9
เออ แห่แต่ 9 โมง บั้งไฟเขาแห่อยู่ งามเนาะ มันคือหยังบ่
ผาย
เออ ผาย อยากคือผายอันสิ้นชนเผ่ามังกร ชนเผ่ามังกรเลย คือเด้ งามดี
ใจ ตะบักลาน ตะบักลาน
เหลือมแมบเลย
เหลือมแมบเลย อย่ามาบอกนะ อย่ามาบอกนะ แค่หน้าผากดูเป็นผ้าเหลืองสิมาแมบแมบ เขาซื้อเอาบ่จ๊ะ
เขาเฮ็ดเอง
เออ เขาจะตัดด้วยไม้
ถามว่ามันหลายอีหลีได้บ่ได้ผม เขาเฮ็ดแบบว่านักท่องเที่ยวมาแล้วมันเขาเจ้าจะมาถ่ายรูปกันเด้ บ่อนถ่ายรูปแหละ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นแบบที่ระลึก คือแบบว่าถ่ายแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าอยู่บ้านนั้นบ้านนี้ บุญบ้านนั้นบ้านนี้นะ ก็แม่นผู้สาวก็ชวนผู้บ่าวมาหั้นนะ มาเบิ่งบั้งไฟ เวลาตกใจบัดใดก็สิได้โดดกอดผู้บ่าวบั้งไฟแตกนะทุกคน บ่แม่นสิตกแล้ว แล้วหมูบคลานอยู่แถวข้างแจหัว
เวลาตื่นบั้งไฟแล้วกอดผู้บ่าว
บอกไว้ซั่นล่ะทุกคน ก็แม่นอีหลีแล้วมันย้านบั้งไฟเด้ แต่ว่าทางในน่ะคนหลายอีหลี ยอมรับว่าในวัดนี่เงียบคักอีหลี ก็คือแบบว่า เฮาว่าตอนที่ว่ามันคึกคื้น คือตอนที่เขาเจ้าแห่พระเวส แต่ว่าเฮามาบ่ทัน เขาแห่ตั้งแต่ 9 โมงเช้า แต่ว่าเฮามาเนี่ย มาฮอดพี้กะเที่ยงแล้วเนาะทุกคน เฮาคิดว่าปกติแล้วเขาแห่พระเวสเขาสิแห่ตอนบ่าย 2 บ่าย 3 ประมาณนี้แหละ แต่พอเฮามาเขาเจ้าแห่ตั้งแต่เช้าพุ้นเนาะทุกคน คือแบบว่าบ่เป็นหยัง เฮามาทันบั้งไฟเนาะทุกคน แต่ว่าในงานนี่เสียงดังดังทุกคน เวลาเฮาไปถ่ายคลิปอยู่ตามงานตามหยังนะ คือมันสิยากก็คือแบบว่าเฮาถ่ายคลิป มันเสียงดัง แล้วก็เพลง ย้านเพลงมันติดลิข
ขสิทธิ์แบบนี้แหละ
ยูทูบนะ
เล่นม่วนเล่นซื่น ถ่ายลงยูทูบ
ถ่ายลงยูทูบช่องไหน
สะไตล์สาวลาว
อะไรก่อน
สะไตล์สาวลาว
อ๋อ คนแขวงใดน่ะ เมืองไหน
อ๋อ
ฮะ ไปถ่ายเก็บไว้
ขอบใจหลายๆ เอ้ย ขอบใจหลายๆ ฮะ
ถ่ายก็ได้
ถ่ายเฮาอ้ายบ่ เออ เมาแล้วซะ
ไปนำน้อง
เจ้าเห็นเฮาในไส ในเฟซบุ๊ก
ในเฟซ สไตล์สาวลาว
เบิ่ง ถ่ายรูปคู่ FC ก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ FC ก่อน
มาถ่าย
ขอบใจหลายๆ เด้อ ฮะ
มาพี่มาถ่ายทำไมเนี่ย
อ้ายเมาเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย บ่ได้เมา
เล่นพวกนี้บ่ติดลิขสิทธิ์ติ บ่ติดลิขสิทธิ์ยูทูบบ่
บ่ติด บ่ผิดกฎดอก
ยูทูบ
เฮาเล่นม่วนซื่นซื่อๆ ทุกคนสิเอิ้นว่าเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง
เออ
ไอ้ถ้ามันออกไก่ก็ได้ไก่ คันลงทาบ ถ้าบอกว่าทาบไก่กับปลา ถ้ามันออกไก่กับปลา พันหนึ่ง 5,000 แต่ถ้าจกแล้วนะ เสี่ยงดวงเอา
เออ เสี่ยงดวง
เออ เสี่ยงดวง
อ๋อ
ยายให้น้องเบิ่ง
ปลา มีแต่ปลา
ยายให้น้องเบิ่งนำเลยนะ
จ๊ะ
ปลามา ปลามาก่อน ปลามาก่อน ถ้ามันออกไก่ได้ 5,000 แต่ถ้ามันบ่ออก
จ๊ะ
ถืกปลา
ปลา
ครบปะเนี่ย
ปลาจักโต
ปลาสามโต
ปลา
ปลาสามโต ถ้ามันออกไก่นี่ได้ 5,000 เด้อ แต่ถ้ามันออกปลาสามโตนี่ก็ถ้าออกเดี่ยวแบบนี้ได้ 3,000 ถ้าแบบนี้ก็มันออกไก่แสดงว่าเสียเนาะ
เสียบ่
โดย
เสียแล้วจะถืกหนึ่งโต
แต่งั้นนะ ถ้าก็เห็นเสีย แต่เล่นมาแต่ละเทื่อนี่บ่เคยเสีย
พ่อบอกเลยว่าจังสิเล่นต่ออีก
โอ้ย
รอบหนึ่ง
ลงไก่บัดนี้
ไก่บ่
มันลงไก่เด้นะ
ลงไก่ก็ได้ ลงเดี่ยวก็ได้ ลงทาบก็ได้ ถ้าทาบมันก็ได้หลาย ถ้าเดี่ยวมันก็ได้หน่อย เป้าเนาะ เป้า
เดี๋ยวจกละ
จก
เด้ละจกเลย
เดี๋ยวจกได้ใบเดียวได้ แต่น้องเพิ่นจกแล้วก็รอบหน้าก็ถ้าลงใหม่ก็เจ้าจกก็ได้ เสือปะ ปลา นี่ออกปลา ปลาเสือเด้อ บ่มีผู้ถึงเนาะ ปลา ปลาเสือ
เอา มื้อนี้บ่มีหยังหลายทุกคน เอาเงินมาให้พ่อค้าสนับสนุนเพิ่น เดี๋ยวก็สิขอตัวไปก่อนเนาะ เบิด 3 บาท เงินบาทละ 3 บาท
3 บาทบ่
3 บาท หรือ 4 บาทหนึ่ง 4,000
4 บาท
4 บาท 1,000
โอ้ 4 บาท 4 บาท 1,000 กีบ เอาเงินมันลงแล้วบ่
บอกเลยว่าลงมาเที่ยวบุญบ้านไหน แก้งกอกดง แก้งกอกดง ขอบใจ ขอบใจ เอาหนุน ขอบใจหลาย
รวยๆ
โดย โดย โดย
เสีย
แท้ละ ที่แท้ละเบิดเงิน เบิดอะไร 5,000
เบิด
เอามา เฮาตั้งแต่เฮามาทุกคนตอนประมาณบ่ายโมง ตอนนี้ผู้บ่าวสาวพรยังเต้นอยู่ มันแล้วงานแล้วสิ บ่พาเราไปหาหมอบ่ ผู้บ่าวสาวพร มันแล้วงานสิบ่พาเราไปหาหมอบ่ทุกคน เรายังเต้นดิ้นซักดิ้นงออยู่ มันตะม่วน วนคือหยัง บ้านนี่แหละ อยู่บ้านนี่แหละ ฮะ
ขนาดเว้านำคนเขาเจ้ายังบ่กล้าเว้านำคน สาวรัดเว้าเก่งส่ำใด
ลาวถามว่ามาแต่บ้านใด
เฮาว่าอยู่บ้านนี่แหละ ลาวบ่เคยเห็นหรอก ลาวอยู่บ้านนี่
มืดนี่ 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 ไทยพี่ ลิงกินบักพร้าวทุกคน จะคือลิงเนี่ยว่ะ ลิงกินบักพร้าว น้ำบักพร้าวมันส้ม เอาไปขึ้นได้บ่
น้ำบักพร้าวมันส้ม จะเอาไปขึ้นบ่ค่ะ
เออ
น้ำบักพร้าวมันส้ม
ว่าหยอกให้ชื่อทุกคน จริงๆ แล้วน้ำบักพร้าวมันก็หวานแบบธรรมชาติ ส้มๆ ส้มจนแสบไส้เลย มันเป็นน้ำมะพร้าวที่ว่ามะพร้าวไฟบ่ แต่ว่าคันเฮากินแบบนี้ก็ดีแล้ว มันแบบนั้นเขาเจ้ามันใส่น้ำตาลเด้ แบบนี้มันเป็นน้ำมะพร้าวสด
หวานไหน
ฮะ
หวานไหน หวานหรือส้ม
หวานนั่นแหละ บ่เชื่อกินเบิ่ง สาวพรกินเบิ่งบ่
หวานคนถือบ่ หวาน หวานคนถือบ่ โดย โดย
แต่ยังสิจูดอยู่บั้งไฟนะ
ก็จะมาป้อนให้สิหวาน
จักผู้ใดสิมาป้อน เห็นแต่เฮาแล้วถือกล้องอยู่นี่
คนน่ะหลายขนาด คนน่ะหลายอีหลีเนาะ
แต่ว่าเฮาอะอยู่บ่อนคนบ่หลาย
แม่น
หาอยู่ตามแกน กลุ่มไผกลุ่มมันเลย เด็กน้อยวัยรุ่น เอายังสิจูดอยู่
บ่เบิดจักเทื่อดอกคันบ่เบิด
เออ บั้งไฟน่ะบ่เบิด งามบ่ได้ขึ้นบั้งไดนี่นะ คักเนาะ
งามๆ ขึ้นเลย เพราะว่าใส่เท้าเข่าหลอกงานบุญ
เอาไปยังซื้ออุ้มมะพร้าวเลาะเลย
แม่เพชร
อันนี้นาต่อแปะ บ่แม่นบั้งไฟ ปะ ย่างก่อน
ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ.
ຈະໄວລຸ້ນ ໄວລຸ້ນຈັກກະຍານ.
ເບິ່ງຊິລົງຈາກລົດລົງເລີຍ. ດຽວເຮົາຖ້າເບິ່ງບັ້ງໄຟໃຫຍ່ບັ້ງສຸດທ້າຍເນາະທຸກຄົນ ສຸດທ້າຍທີ່ເຮົາຊິເບິ່ງ. ບັ້ງອື່ນຄືຍັງຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາ ມັນເຫິງແລ້ວ.
ໂຕນັ້ນໂຕໃຫຍ່
ບັ້ງໂຕນັ້ນນະໃຫຍ່ທຸກຄົນ ບັ້ງລະ 4,500 ບາດ ແຕ່ວ່າບັ້ງໂຕນັ້ນນະບັ້ງລະ 4,000 ຫຼື 3,000 ນີ້ແຫຼະເນາະ. ປົກກະຕິແລ້ວມັນຊິມີບັ້ງໄຟລ້ານ ບັ້ງໄຟແສນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ແບບມີແຕ່ບັ້ງໄຟແບບມັນບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເກີນຫັ້ນນະ. ກໍດີແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຢ້ານເນາະ. ຄືແບບວ່າຕອນນີ້ກໍຄໍແຫ້ງ ຄົນນີ້ຫຼາຍເລີຍ ເຮົາມາກ່ອນໝູ່ເລີຍທຸກຄົນ. ມາຕອນເຮົາມາບໍ່ມີຄົນເນາະ ບໍ່ຫຼາຍ ມີແຕ່ເຮົາ. ບັດນີ້ນີ້ແບບຄົນຫຼາຍເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປຊຸນລະມຸນເນາະທຸກຄົນ ເຮົາມາລີ້ຢູ່ແຖວຮົ່ມໄມ້ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນນຳເຂົາຫັ້ນນະ. ອີກຢ່າງນີ້ມີແຕ່ຄົນບ້ານເຂົາເຈົ້າເນາະ ບ້ານໃດບ້ານຢາລະຄົນຫຼາຍຂະໜາດ ຫຼາຍແຮງ.
ບັ້ງໃຫຍ່ເດ້ຄ່ະ ບັ້ງໃຫຍ່
ຄວັນນະນະ.
ບໍ່ເຫັນ ບັ້ງໄຟໃຫຍ່ທຸກຄົນ ຍັງເຫຼືອຢູ່ບັ້ງໜຶ່ງ ບັ້ງໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ ແຕ່ວ່າບັ້ງນີ້ກໍໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ. ໄປ ເມືອວ່າທຸກຄົນ ມັນຄ່ຳແລ້ວ.
ເມືອແລ້ວທຸກຄົນ ເມື່ອຍພໍສົມຄວນເນາະ ແຕ່ກໍມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບັນຍາກາດນີ້ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອແບບນີ້ນະ ບໍ່ເຄີຍມາສຳຜັດບັນຍາກາດບັ້ງໄຟປູດຂຶ້ນແບບນີ້ ລັດຢ້ານເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ກໍເມື່ອຍ ເມື່ອຍ.